สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมป ซ่อนหาเนาะ มั้งนะ มีอาจารย์โกโจด้วย ซึ่งแมปนี้ก็เป็นเกี่ยวกับแนวซ่อนหาครับ ไปเรียกอ่ะตกมับ ไม่มีตก VIP VIP พี่ เป็นคนซ่อน ว้าว this is so epic ว้าวซ่อนตัวอย่างใหญ่ เอ๊ะ สิ่งที่มันสามารถทะลุได้ความพิเศษ ไม่เราจะไม่แอบ ไม่ได้จะแอบ เราจะเป็น Skibidi Toilet เดี๋ยว มันไม่ค่อยมีใครสนใจห้องน้ำว่าเท่าไหร่ล่ะ เราหรือเปล่า คนหาโอ้ my god คนหายิงโคตรรัว เยี่ยมไม่นะผมคิดว่าเราสวยแล้วแหละ เขาจะบอก คนนั้นกล้าเดี๋ยวสิถ้าเขากล้าขนาดนั้นก็ต้องกล้ามั้ง มันจะแอบทำไมอ่ะเขายังกล้าอยู่ เดี๋ยว กลายเป็น Skibidi Toilet หมดแล้ว นี่กลายเป็น Skibidi Toilet กันหมดแล้ว เย่เจอกันที เอาแล้วเราจะออกไปแบบทิป ทุย เอาออกไปก่อน Oh my gosh Oh my gosh เราต้องหลบแบบดิจิตอลครับ 3 2หลบแบบดิจิตอล ทำไมมันมีขึ้นนะ ใช่ หลบแบบดิจิตอลได้ผลเป็นไงทำไมมันมีขึ้นอะไรนะ โอเคกลับมากิ๊กยะ โอเคโอ้ไม่เขากลับมาแล้ว ไม่นะเขากลับมาแล้ว อย่าเพิ่งแจ้งเตือนแจ้งเตือนตอนนี้ฉันจะฆ่าแก ที่มีฉันดี ฉันดี ใช่ ใกล้จะตายแล้ว อย่ามานะ จะแจ้งเตือนอะไรตอนนี้เนี่ย ผ่านไป2 นาที เอาไม่นะ ไม่นะลาตาตุย ลาตาตุยอย่านะ อย่านะ ไป MVP ละ โอเคเขาไปแล้วเราก็จะ เขามันอยู่ใกล้ผม ผมรู้ว่าเขาอยู่ใกล้ผม แล้วก็ทำการย้ายที่ครับ เขาคงไม่กลับมาวนที่เดิม ใช่ไหม ถามจริงแกจะมาทำ อะไรอ่ะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ เราไม่นะ อย่าเข้ามาทางนี้ หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล อะไรนะ หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลแกไม่มีสิทธิ์ยิงฉัน เขาจะ หลบแบบดิจิตอล เป็นไง ผ่านด้วย ฮะแกไม่มีสิทธิ์เลย แกไม่มีสิทธิ์มาฆ่าฉัน ฉันไม่มีวันตาย โอเคตาต่อไปผมจะไปแอบ ผมจะ โถงให้เขา ไปเลย ความท้าทายระดับ epic อะไรดีวะ อ๋อเนี่ย อ๋อเนี่ยขอละโกโจช่วยพวกอันนี้หน่อย โกโจ ช่วยเรียกอันนี้ มันเกลียดแกโกโจจะเสก โหรากามาฆ่าแก ช่วย ถ้าจะเสกโหรากามาฆ่าแกแกตายไปซะ ดูสิว่าเขานี่จะเป็นอะไรซึ่งนายจะเป็นคนซ่อนอะแต่เขานี่ไม่ซ่อน คนหา แต่คนหาจริงด้วย พวกแกไม่รอดแน่ ให้คนหาเท่ากับพวกแกตาย ตายเพราะอะไรรู้ไหมผมก็ไม่รู้ว่าทำไมตาย เสียงหัวเราะอันชั่วร้าย แล้วพวกแกอยู่ไหนกัน ผมจะอยู่นิ่งๆให้มันมีเสียง ให้มันไม่มีเสียงอะไรเลย อย่ามาเนียนเจอฉัน โอ้ยโจกัก เอามาบุยควันมา โอเคขอบคุณนะจ๊ะ มีที่หนึ่งสองตัว กัน มาอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ คิดว่านี่แหละหรอ อ่ะ หนีไปไหนหรอ มันจะหนีไปแล้ว อะไรมีข้างบนอยู่ อะไรล่ะ อะไรเมื่อกี้เห็นข้างบน นี่เรากระสุน เห็นมาก เนี่ยเมื่อกี้เห็นตรงเนี้ย เดี๋ยวเอาไปนะ เฮ้ยหาย สลายโผไปไหนแล้ว เดี๋ยวแต่บอกทีว่าไปไหนไปไหน จะบอกได้ไงวะ คนนี้มันโง่จริง ว่าตัวเองแล้วหนึ่ง ดูสิใช่นี่ปะไม่ใช่ โอเค มันไม่ยอมตายมันจะวิ่งอยู่นั่นแหละใช้เทคนิคเดียว ไม่เพื่อนบอช่วยยิงมันบอ เอาจริง ไม่ต้องยิงมันหรอก น่ารำคาญ ใช่เพื่อน จัดการมัน ปีนะเปล่าตรงนี้ไม่มีอัน ไม่นะ ตรงนี้ไม่มีโอเค ข้างล่างนี่ โอ้โหเนียนกิ๊บ เอาจริงนะเขายังไม่รู้อีกอะ ว่ากำลังฆ่าเขา โธ่เว้ย แล้วก็เอ้าชนะนี่นะ ฮ่าฮ่าบอกแล้วแกไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตรอด ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ผมอยากเล่น Toilet Tower Defense ผมอยากอัดคลิปแต่มันอัดคลิป Toilet Tower Defense ไม่ได้ เออ ปิน หมุน ได้ เอาได้สองของ เอาอะไรดีเอานี่ดีกว่า ทุกคนมาเลือกที่นี่ไม่งั้นผมจะกลายเป็นใช่โกโจนายไม่ต้องโดนโมโหลากาหรอก แต่นายจะโดนฉันฆ่าเพราะ นายจะโกเป็นคิดแคท โอ้ตอนนี้ก็ต้องเป็นคนแอบแต่ผมไม่แอบอะ ปัญหาปะ ถ้าไม่แอบก็ต้องเป็นตัวละครเด็กเล็ก ตัวละครเล็กๆก็จะมีแต่นี่นะ ตรงข้ามด้วย ได้ของตรงข้ามกับสิ่งที่พูด เจริญอะ มันไม่มีอะไรเล็กๆอะ เฮ้ยจุหลบแบบดิจิตอล เฮ้ยจุหลบแบบดิจิตอล เฮ้ยจุหลบแบบดิจิตอลรักษาแบบดิจิตอลเฮ้ยจุ หลบแบบดิจิตอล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  หลบแบบดิจิตอลแกไม่มีสิทธิ์แกไม่มีสิทธิ์ยิงฉัน แกไม่มีสิทธิ์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ้าทางถูกว่ะ ต้องด้วยความพยายามแล้วไปหาคนอื่นซะ เอ็งนั่ง ไอ้มาจะหาพวกแล้ว ให้มาช่วยมันยิง สาวตัวเองกันแล้ว กลับไปต่อ เฮ้ยโย่ what's up bro baby ฮะ ฮะหวัดดี หวัดดีหวัดดี หวัดดี แกมีทางสู้ไหมล่ะ ตามไปหมดอะ ไม่ทำไมใช้มีดก็ได้ก็ดี อย่านะเบลอย่าไปฆ่าเพื่อนได้ไอ้สับปกป้องเพื่อนไว้ นั่นเอ้ยเอ้ยไม่ ไม่ บอกว่าห้ามฆ่าเพื่อนได้ไงไอ้เปรต ไม่นะเพื่อนนี้ไปฉันจะล่อมันเองซึ่งมันไม่สนใจตาย เฮ้ยโบอ้ายอยู่นี่อ้าย ให้ยาวโบ สนใจอ้ายนะสิโบ เลยสนใจอ้ายนะสิโบ ไม่สนใจอ้ายเลย เพื่อนนายต้องแอบ ไม่นะเพื่อนโบนายฆ่าเพื่อนอ้าย แล้วแกก็ไม่มีสิทธิ์ไปยิงฉัน แกฆ่าเพื่อนอ้ายแกไม่มีสิทธิ์ เอาชีวิตรอด มันไม่ยิงอ้ายกันเลย โอเคหลบแบบดิจิตอลนะ หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลเอาไปโดนยิงรัวๆเลย โอเคบวกดิจิตอลไม่ได้ผลนะบวกแบบดิจิตอลตาย โอเค ฮะเอาใส่ตัวอ้ายนะ เราต้องออก โอเค โอ้ มีใครอยู่ไหม เราคงได้แค่ เล่นได้แค่ครั้งเดียวเลย ผมเศร้า เศร้าเขาไม่เห็นแผนคนดีกว่า แกมัน โอ้ เชื่อ ฉันจะไป มันดูสั้นจัง กับเขาเหรอถ้าพังอยู่ผมจะเศร้านะผมเกลียดโหลดแอปแล้ว เอาไว้ว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เล่นได้แค่3 ครั้งเองนะ ใช่3 ครั้งบอกว่า ช่างเถอะ3อาจจะเป็น3ก็ได้ใครจะไม่รู้ ตายปืนที่ไม่ได้ปืนธรรมดาว่ะ กระจอก อย่า เชิญเพื่อนอ้าย อ้ายจะไม่วันเชิญเพื่อนอ้าย หรือว่าจะเป็นเพื่อนอ้ายอ้ายก็จะไม่วันเชิญ มั่ว จุกมั่ว มันควรใช้อย่างอื่น ในการจุก เย่เป็นคนซ่อน ในด่านนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือการอยู่ใต้น้ำ ทำไมมันไม่เนียนเดี๋ยวนะแต่ว่าเขา ต้องอันนี้ เดี๋ยวบอก มันต้องเนียนสิ มันต้องเนียน เฮ้ย ลบก่อน ลบแบบดิจิตอล ยังมีแบบลบแบบดิจิตอลอยู่ เรายังไม่ตายถ้าเรามีบวกแบบดิจิตอลใส่ถึงก็ต้องอันนี้ แหลกลงเรื่อยๆเลยนะ โอเคเสร็จแล้วก็ เฮ้ยก็เนียนอยู่นะ เมื่อคนไม่สังเกตก็ไม่รู้นะ จริงอะ มันก็เนียนอยู่เนียนอยู่คนหาไปไหนวะ เอาจริงแล้วผมควรจบคลิปแล้วล่ะ มันเหลือ3 นาทีผมจะอัดได้ แล้วในเกมก็มาเหลือ1 นาทีในเกมนี่นะ ประมาณ2 นาทีก็เสร็จก็จบคลิปเองนั่นก็ ขึ้นต่อดีกว่า นี่มันเบื่อ มันไม่มีใคร เอ้ย มาเลยสิ คนหายอยู่ไหน สวัสดีเพื่อน นายจะมาแอบไม่ใช่หรอ ไม่เนียนเลยนะเพื่อน เอออีกคนหนึ่ง สองสหายเพื่อนสิเออ ใช่ไม่ต้องเอาใจอย่างนั้นอะ คนหาอยู่ไหนวะ ใช้วิชาพรางตัวล่องหนแบบแอร์เบรกซะหน่อย คนหาอยู่ไหนยังไม่เห็นเลย มาดิเพื่อน ไม่สามารถแอบได้โอเค จุ๊ม คนหาอยู่ไหน คนหาอยู่ไหนประเด็นทำไมไม่มีใครแอบกับอ้ายอ่ะ อ้ายเหงา คนหาอยู่ไหนก่อน หลังบ้านเหรอ โอ้ my god เงินอย่างเยอะ เงินเยอะจัง ว้าวเงินอย่างเยอะ จริงๆก็เดินเล่นได้แต่ซ้ำ คนหาไม่ อยู่ไหนก่อนคนหา หลังบ้านปะ หลังบ้านไม่อยู่ อยู่ไหนวะ คนหา นี่สิคนหาอยู่ไหนตอนนี้ สรรพสิ่งเดินเล่นกันหมดแล้ว เฮ้ยว่าเป็นใครเกิดฮะ ทำไมเหรียญหาย เดี๋ยวทำไมเหรียญหาย เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น แฮกเหรอ ถ้ามันแฮก เมื่อกี้กดเลยเดี๋ยวทำไมนั่นมันมีแต่กองทัพอะไรนั่น เอ้ยเขารวมสมาชิกกองทัพด้วย กองทัพย่า ไอเบคอนนั้น อ้าวมันไปนะ ออกเหรอ มันก็ไม่ได้ออกเลย ออกมันออกไปแล้วนะ ช่าง ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ถ้าคุณไม่กดผมจะไปกระทืบ ผมจะไปหาคุณหน้าบ้านแล้วกระทืบคุณ โอเค เจอกัน บาย